สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการ Pummi Channel นะคะ วันนี้นะคะ ปุ่มพามานะคะ เดินรอบๆนะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรริมเอ่อแม่น้ำนะคะเอ่อใจกลางเมืองของอัมสเตอร์ดัมนะคะ แต่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกนะคะ ก็เลยเราจะมาพาเดินดูรอบๆนะคะ ว่าบรรยากาศธรรมชาติตอนช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามปุ่มมาเลยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ปุ่มจะพามาเดินเล่น บรรยากาศชิลๆสบายๆ บริเวณ Houthaven กันค่ะ ใครอยากรู้ประวัติ Houthaven มาฟังกันคร่าวๆเลยได้นะคะ Houthaven เป็นย่านชุมชนของอัมสเตอร์ดัม ในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเลือกตั้งทางตะวันตก Houthaven มีความหมายตามตัวอักษรว่า ท่าเรือตัดไม้ เป็นท่าเรือที่ตั้งอยู่บริเวณทางแม่น้ำตะวันตกของอัมสเตอร์ดัม มีเขื่อนกั้นแม่น้ำทางทิศเหนือ และสปาดัมเมอร์ทางทิศใต้ ปัจจุบันมีการใช้เรือสินค้าทางบกเป็นส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามจะมีแผนการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า โดยหน้าที่คือจะสร้างเป็นพื้นที่อาศัยบนหมู่เกาะเทียมทั้งหมด เจ็ด เกาะ Houthaven ถูกขุดขึ้นมาในปี หนึ่งแปดเจ็ดหก ร่วมกับคลองนอร์ทเซ เป็นท่าเรือแห่งแรกของอัมสเตอร์ดัม ที่ขุดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์คือการขนย้ายและเก็บไม้แปรรูป เนื่องจากมีการขนไม้ทางถนนมากขึ้น บางส่วนทางท่าเรือจึงเต็มไปด้วยทราย เพื่อใช้สำหรับวัตถุประสงค์อื่นๆในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า และยังคงใช้สำหรับการขนไม้และอุตสาหกรรมแปรรูปอยู่ที่นั่น แต่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับท่าเรือลดลงอย่างมากเมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่นี้ยังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงค่ะ ถ้ายังไงไปเชิญชมบริเวณสวยๆกันได้เลยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆที่ผมพาคลิปมาให้ชมกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็นทางด้านทิศตะวันเอ่อเขาเรียกทิศตะวันตกนะคะของอัมสเตอร์ดัมนะคะ ก็จะอยู่ด้านรอบนอกนะคะ ที่มีเอ่อท่าเรือนะคะเป็นหลักนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะกฎ YouTube ออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ ก็คือห้ามถ่ายนะคะ รูปที่มีใบหน้าคนค่อนข้างเยอะนะคะ ผมก็จะต้องทำตัดต่อยากขึ้นนิดนึง แต่ก็จะพยายามนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะวิวนะคะ ที่ไม่ให้มีเกี่ยวกับภาพคนค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะเราแล้วก็วิวแค่นั้นพอนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย